ถึงแล้วจ้า ร้านรุ่งเพชรโฟนสาขาที่เจ็ดนะคะ อ่า สาขานี้ก็ช่างเจอยู่นะคะ ลูกค้ามาลุมทำอะไรกันมาดูหน่อย นี่ซ่อมเครื่องวันนี้ วันนี้เอาเครื่องมาซ่อมกี่เครื่องคะ ซ่อมกี่เครื่องคะลูกค้า
สามเครื่องค่ะ
สามเครื่องนะคะ อ๋อ นี่ละคะ ซ่อมกี่เครื่องคะ
สามเครื่องรวมรวมนั่นแหละเจ๊รวม
อ๋อ อ๋อ รวมกันหมดเลยนะคะ อ๋อ อ่ามา เนียนกิฟเนียนกิฟเลย เปลี่ยนจอเหรอ
เปลี่ยนแบต
เปลี่ยน เปลี่ยนแบต เปลี่ยนสวิตช์โอ้โห สวยงาม ติดฟิล์มเรียบร้อยสวยแล้ว โอ้โห วันหลังก็ซ่อมไม่ได้มั่งก็ได้นะช่างจะได้ขายเครื่องใหม่ <laughs> ลูกค้าหัวเราะ บอกว่า อันนี้ก็เป็นหนุ่มแล้วดูซิเนี่ย โอ้ เห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะคะ
บอกว่าปีนี้เจ๊อายุจะกี่บอกก็ยังว่าเท่าเนาะ
อย่าถาม อย่าถามอายุฉัน อย่าถาม ห้ามถามอายุกันนะคะ มันไม่ดี
โอ้ยสวยไงคะเจ๊สวยค่ะสวย
วันนี้ก็มีงานเกี่ยวกับตูดชาร์จนะคะเข้ามาแต่เช้านะคะ สามเครื่องนะคะ มีเปลี่ยนตูดชาร์จ แล้วก็ดูว่าเช็คสวิตช์นะสวิตช์ปิดเปิดนะคะ สวิตช์ปิดเปิด เปลี่ยนแบตเตอรี่ อ่า เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะคะ มีเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วย แล้วก็ เปลี่ยนจอ จอแตกมานะคะ จอแตกมา เปลี่ยน body ก็วันนี้ลูกค้ามาทั้งหมด สามเครื่องนะคะ สามเครื่อง ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่ไว้วางใจ
แบตบวมเหรอ
ร้านรุ่งเพชรเรานะคะ
เปลี่ยนแบตเปลี่ยนอันนี้ทำอะไร
วันนี้ลูกค้าก็มาที่สาขาแปดนะคะ สาขาแปดอยู่ตรงตลาดสมายนะคะตลาดบางใหญ่ซิตี้นะคะ
เปลี่ยนแบต แบตเดิมอยู่ไหนแบตเดิมตะเกีย
ตรงข้ามกับมันรวมเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่เซ็นทรัลเวสเกตนะ
อ๋ออ้วนละอ้วน
ก็แบตก็จะบวมๆมานะคะ ลูกค้าก็นั่งรอรับสินค้าได้เลยนะคะ เราซ่อมเสร็จ